อะไรกันอ่ะ
ไหน
นู่นที่คนเขาเดินเข้าไป ให้แม่ดูมันไม่กลัวคนเลยอ่ะ
เป็นกุฏิ
ไปไปไปเราไปกันเถอะไปไหนคือได้ไปเลย
เออคุ้นมาก
ว่าจะไปทางไหนอ่ะ
คุ้นมาก
เออ
น่ารักมาก
โอ้โหทำไมใช้ชีวิตใหม่
สวยมากเลย คือคุณแท้ฮะ
อ๋อ
อืม ไม่กลัวเลย
ไม่คุ้นหน้าตาเลย อย่าทำให้มันตกใจ
น้องจะตกใจ
ตัวนั้นก็สวยทำไมถึงไม่ไปถ่าย ขึ้นไปบนนู่นแล้ว
เออสวยมากเลย
แม่
ตอนนั้นตัวเมีย ตอนนี้ตัวผู้นะคะ
ตัว
ตัวผู้ก็สวย
เออมันหนีแล้วแล้ว
<laughs>
ไปแล้ว
ลำให้ดูหน่อย
ลำให้ดูหน่อย
ลำให้ดูหน่อยรูปหล่อเร็ว ลำแพนให้ดูหน่อย
เยอะมากเลย แล้วก็นี้ก็มี
อืม
เต็มต้นได้เลยอ่ะ
อืม
เออต้น
เฮ้ยอันนั้น
อันนี้
นกยูง
อันนั้นตัวผู้ตัวผู้ตัวผู้
นี่ตัวนี้ก็ตัวผู้เนี่ย อะไรตัวไม่ใช่ตัวผู้นะ
เออ
ตัวเมียไม่ใช่เหรอ
ตัวเมียไหม
ตัวเมียแต่ว่า
เต็มต้นเลยค่ะ
ตัวนั่นตัวผู้อ่ะ ตัวนั่นตัวผู้
นอนอยู่บนต้นไม้เต็มต้นเล
ตัวนั่นตัวผู้ ตัวนั่นตัวผู้
ยตัวไหนตัวไหนตัวผู้ลูก ทำไมไม่ถ่ายไม่เห็นเพื่อนอ๋อ
นั่น
เต็มต้นเลย ตอนนี้กำลัง
เราต้องไปทางไหนอ่ะไปทางนี้ใช่ไหม
น้องกำลังจะขึ้นบ้านนะคะ น้องกำลังจะขึ้นบ้านนอน
นกยูงมีบ้านด้วย
บนต้นไม้ มีเต็มต้นไม้เลย นอนบนต้นไม้ ไปเดินลูกกลับบ้าน กลับทางเดิมนี่แหละ หรือจะกลับทางใหม่ กลับทางใหม่เลี้ยวตรงนี้ก็ได้เลี้ยวซ้ายข้างหน้านี่ แต่ว่ากับบมิ ถ้ากลับทางเก่าก็จะผ่านทั้งเจดีย์ ไปเดินผ่านเจดีย์ก็ได้